อาจารย์เวทีนี้พระเจ้าวิทยากรพิเศษนะกันไหน หมอนิพนธ์หมอนิพนธ์เอามาขายเหมือนเดิมครับ หมอนิพนธ์ หมูครับหมอพลหมูครับ จากบ้านกันเริ่มมากันแล้วนะครับ อืม ดีครับ
ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ เวทีสัมมนานะครับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณอย่างยิ่งครับนะครับขอพ่อพี่น้องบ้านสังคมครับก่อนที่จะคุณแม่คือเพื่อจะขึ้นในการถกเถียงไม่ต้องถกเถียงเนาะคนนำเสวนาเวทีนะครับหรือว่ากลุ่มแม่คือ นะครับที่เราจะได้ทำเราได้ทำเป็นการขับเคลื่อน เพราะว่าขับเคลื่อนโดยกลุ่มนักศึกษาโดยการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลแม่คือ
ที่สามนะครับ ก็มีนักศึกษาสี่สิบกว่าท่านนะครับคนจำนวนกว่าห้ากลุ่มนะครับ วันนี้ได้ลงพื้นที่ของกลุ่มที่สาม วันนี้นะครับ เป็นเวทีสัมมนานะครับ เอามา เพื่อชุมชนได้รู้ว่า ชุมชนมีหลายองค์กรนะครับหลายท่านวันนี้ได้รับเกียรติจาก ทางคุณหมอนะครับ พอที่มีการ จากเมื่อก่อน ชุมชน อยู่กันอย่างไร พี่น้องเรามีสุขภาพแข็งสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แต่วันนี้ สุขภาพนะครับชุมชนกับชุมชนนะครับไม่ได้ไปหาข้อมูลไม่ได้ไปเนี่ยอยากเก็บข้อมูลครับแต่มาเรียนรู้กับชุมชน วันนี้ครับได้นำปัญหา ของชุมชน มาคือพี่น้องชุมชนนะครับได้รับทราบปัญหานะครับและ มาช่วยกันระดมความคิด หาทางออก ว่า เขาจะหาทางออกร่วมกันอะไรครับ ถ้าผมมาแล้วก็ขอเรียนเชิญทางด้านในนะครับกรุณา พ่อแม่พี่น้องครับโอ้หลายครับหลายครั้งหลายคราวครับ ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่ผมได้ไป นำเรียนท่านเพียงนะครับไปที่ค่ายบางหนักวินครับ ก็ได้เรียนรู้กับ หลายหลายเรื่องนะครับหลาย กินกินหวานข้าวใหม่ โอ้ผมก็ไปติดตามบ้านพ่อนะครับไปติดตาม ปะเป้าตรงนั้นผมยัง ไม่ได้ไปเนาะเสียดายเนาะพ่อเนาะ มันตอนนั้นนี่มันออก ครับ พ่อพูดจะรวยเลย ตอนนี้ไปได้ แต่พอมาครับ มันเลี้ยงยาก ตอนนั้นผมก็ได้เห็น สุภาพดีนะพ่อเนาะ เข้าใจผม พ่อจะเอาสบู่ลายเนี่ย
ในด้าน ในการรวมกลุ่มนะครับเกี่ยวกับการตอนนี้พัฒนา
คงสี่สิบห้าเนาะ ครับผมไปเลยเนาะ ครับ
ก็เป็นห่วงนะครับ
ก็เดี๋ยวท่านนายกไปได้มาก็คงจะมอบรอง วุฒิพัฒน์เข้ามาร่วมในเวทีนะครับ
วันนี้นะครับ ทั้งสามท่านเทวีแล้วก็วัดแม่ขันยานพี่น้อง
ผู้หลวงครับ เอาเข้มแข็งว่าท่านพระอาจารย์มาเห็น ข้ามดอยมาเห็นหนังสือ
ครับกับดอยเงียบนะครับมันยังมืดอะไรเนาะ เดี๋ยวรอสักตั้มนะครับรอสักตั้ม ถ้าไปได้ดูเรื่องนี้
ชีวิต ปีที่สามนะครับ ปีที่สาม ได้เป็นพื้นที่ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อลดปัญหานะครับและนำปัญหามาวิเคราะห์ ครับ ตลอดจนนำเอาปัญหานั้นนะครับ มากำหนดแนวทางแก้ไขโดยชุมชน มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของชุมชนนะครับด้วยคนในชุมชนเองนะครับ เพื่อนำไปสู่ข้อมูล ของชุมชนนะครับ เพื่อให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาชุมชนได้อย่างถูกต้อง ตามความต้องการของชุมชนเพื่อนำสู่วิถีชุมชนพอเพียงบ้านสันตะแหนหมู่ที่สามนะครับ ก็วันนี้ทางนักศึกษานะครับมหาลัยชีวิต ในพื้นที่ของบ้านสันตะแหน ชุมชน บ้านสันตะแหนนะครับ ได้ นำปัญหานะครับที่นักศึกษาได้ ลงข้อมูลนะครับ
พื้นดินถิ่นนี
เพื่อมาแก้ ได้รับเกียรติจาก
ดีกว่าที่ไหน
คุณหลวงครับสุภชัยเป็นเจ้าของ
ๆมีไรนามากกว่าใคร
พื้นที่นะครับเป็นผู้หลวงบ้านแห่งนี้ตัวเองนะครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงครับ
คนไทยทำเองแต่ยังขาดความรู
ดูงามนะครับ พลิกมามาทำ
้ ไปโดนเขายั่วเขาหลอก
มาพัฒนาหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
พวกนายทุนชอบปอกลอ
เป็นสิ่งที่โชคดีนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเรา
ก็ยอมกันไป
ได้รางวัลชมเชยนะครับอันดับที่สี่
หาเงินไม่พอใช้ จนได้ไปยืมไปกู้ ดอกเบี้ยบานกว่าจะรู้ หนี้สินรุงรัง ได้เวลาเปลี่ยนวันนี้ เริ่มให้มีชีวิตใหม่ เลิกจน เลิกยืมใคร ต้องพึ่งตัวเราเองมาเล่าเรียนศึกษา มาทำให้เกิดปัญญา มาเล่าเรียนวิชา วิชาแก้จน